สวัสดีค่ะ
หนูชื่อเด็กหญิงกนชาภูมิทนป ห้าทับสามเลขที่ยี่สิบสามค่ะ
หนูชื่อเด็กหญิงนวัฒน์แสงแจ้งป ห้าทับสามเลขที่สิบแปดค่ะ หนูชื่อเด็กหญิงจินพัฒน์เรืองความดีป ห้าทับสามเลขที่ยี่สิบห้าค่ะ
หนูชื่อเด็กหญิงเพียงเดือนนันโทป ห้าทับสามเลขที่ยี่สิบเจ็ดค่ะ
หนูชื่อเด็กหญิงวิทยาเกษาป ห้าทับสามเลขที่สามสิบเอ็ดค่ะ
หนูชื่อเด็กหญิงกัญญารัตน์ชยาป ห้าทับสามเลขที่ยี่สิบสองค่ะ
วันนี้เราจะมาร้องเพลงชันที่ชันฮอเวอร์ชันสี่เหลี่ยมคางหมู
หนึ่งสองสาม
โทโทโทสี่เหลี่ยมคางหมูมันเกิดโปที่มีด้านขนาดหนึ่งคู่ยังไง ถ้าหันโลข้างผู้มันไม่ใหญ่โตหาพื้นที่โอเศษหนึ่งส่วนสองคูณสูงคูณผลบวกด้านคู่ขนาน
ใครๆก็มาถามทุกวัน
คางหมูนั้น
เป็นไงอ่ะ โทโทโทสี่เหลี่ยมคางหมูมันเกินโตที่มีด้านขนาดหนึ่งคู่ยังไง ถ้าหันโลข้างผู้มันไม่ใหญ่โตหาพื้นที่โอเศษหนึ่งส่วนสองคูณสูงคูณผลบวกด้านคู่ขนาน ใครๆก็มาถามทุกวันคางหมูนั้น เป็นไงอ่ะ ขอบคุณค่ะ
ขอดูได้ไหม